สว.นันทนา นำทนายแถลงยื่นปปช.สอบคกก.จริยธรรมวุฒิสภา ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา นางสาวนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วย นายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความ แถลงข่าวเตรียมยื่นหนังสือร้องเรียน ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนและชี้มูลคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา รวม 18 คน ว่ามีการกระทำที่อาจจะเข้าข่าย ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 และอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ กรณีสอบสวนจริยธรรมนางสาวนันทนา โดยไม่ชอบด้วยข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภา และกรรมาธิการ พ.ศ. 2563 และระเบียบว่าด้วยการยื่นเรื่องร้องเรียน การรับเรื่องร้องเรียน การนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณา และวิธีพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา พ.ศ. 2563
การร้องคัดค้านของดิฉันจึงไม่เป็นผล คณะกรรมการจริยธรรมก็ดำเนินการในการที่จะพิจารณาคดีของดิฉันต่อไป